สวัสดีค่ะสำนักงานคลังจังหวัดสระแก้วขอนำเสนอรายงานผลการเบิกจ่ายงบประมาณและการใช้จ่ายภาครัฐประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ข้อมูลณวันที่ 16 สิงหาคม 2567 งบภาพรวมทุกหน่วยงาน จังหวัดสระแก้วได้รับการจัดสรรจำนวน 5,060 ล้านบาทเศษก่อนหนี้แล้ว 1,068 ล้านบาทเศษเบิกจ่ายจำนวน 3,205 ล้านบาทเศษคิดเป็นร้อยละ 63.33 และใช้จ่ายจำนวน 4,274 ล้านบาทเศษคิดเป็นร้อยละ 84.45 ซึ่งขณะนี้ต่ำกว่าเป้าหมายในไตรมาส 4 ที่กำหนดไว้ตามมาตรการเร่งรัดการใช้จ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 โดยแบ่งเป็นงบรายจ่ายประจำจำนวน 2,763 ล้านบาทเศษก่อนหนี้แล้ว 9 ล้านบาทเศษเบิกจ่ายจำนวน 2,441 ล้านบาทเศษคิดเป็นร้อยละ 88.33 และใช้จ่ายจำนวน 2,450 ล้านบาทเศษคิดเป็นร้อยละ 88.68 และงบรายจ่ายลงทุนจำนวน 2,297 ล้านบาทเศษก่อนหนี้แล้ว 1,059 ล้านบาทเศษเบิกจ่ายจำนวน 764 ล้านบาทเศษคิดเป็นร้อยละ 33.27 และใช้จ่ายจำนวน 1,823 ล้านบาทเศษคิดเป็นร้อยละ 79.37 งบพัฒนาจังหวัด จังหวัดสระแก้วได้รับการจัดสรรจำนวน 222 ล้านบาทเศษก่อนหนี้แล้ว 154 ล้านบาทเศษเบิกจ่ายจำนวน 40 ล้านบาทเศษคิดเป็นร้อยละ 18.14 และใช้จ่ายจำนวน 195 ล้านบาทเศษคิดเป็นร้อยละ 87.66 ซึ่งขณะนี้ต่ำกว่าเป้าหมายในไตรมาส 4 ที่กำหนดไว้ตามมาตรการเร่งรัดการใช้จ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 โดยแบ่งเป็นงบรายจ่ายประจำจำนวน 34 ล้านบาทเศษก่อนหนี้แล้ว 2 ล้านบาทเศษเบิกจ่ายจำนวน 22 ล้านบาทเศษคิดเป็นร้อยละ 63.82 และใช้จ่ายจำนวน 24 ล้านบาทเศษคิดเป็นร้อยละ 70.81 และงบรายจ่ายลงทุนจำนวน 188 ล้านบาทเศษก่อนหนี้แล้ว 152 ล้านบาทเศษเบิกจ่ายจำนวน 18 ล้านบาทเศษคิดเป็นร้อยละ 9.74 และใช้จ่ายจำนวน 170 ล้านบาทเศษคิดเป็นร้อยละ 90.76 เงินกันไว้เบิกเหลื่อมปี จังหวัดสระแก้วได้มีการกันเงินไว้เบิกเหลื่อมปีจำนวน 711 ล้านบาทเศษเบิกจ่ายจำนวน 622 ล้านบาทเศษคิดเป็นร้อยละ 87.54 คงเหลือจำนวน 88 ล้านบาทเศษคิดเป็นร้อยละ 12.46 หากท่านมีข้อสงสัยหรือคำถามสามารถติดต่อได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดสระแก้วหรือโทรศัพท์เบอร์ 037425001-3 สำนักงานคลังจังหวัดสระแก้วขอขอบคุณค่ะ